สบายดีสบายดีท่านผู้ชมเนาะสบายดีบรรยากาศในยามเช้าหลังจากที่บ่าวบุญนำพาลูกๆออกจากอ่าหมู่บ้านเผ่าตองเหลืองมาเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ยซึ่งว่ามื้อนี้แล้วก็เมื่อวานนี้ไปส่งของอยู่ของกินเนาะให้ทางแม่เพิ่นแล้วก็มื้อนี้เป็นคลิปที่จะพาลูกๆไปโรงเรียนเนาะอ่าพวกลูกกินข้าวแล้วบ่ลูกเบิ่งโอ้ยเบิ่งอีพ่อแป้งคอให้นี่ผมก็เริ่มยาวแล้วเด้ลูกเอ้ยลูกต้องพับคอนะนี่นี่ลูกสาวกินข้าวอิ่มแล้วบ่อืมนี่งามเด้อลูกเด้อเรียนหนังสือเก่งๆลูกอืมอ่าเบิ่งทางนี้เบิ่งเบิ่งมือโอ้ย่านุ่งเครื่องให้แล้วอ่าอันนี้เด้เต่าน้อย <laughs> ฮันเด้อเจ้านากระโปเนาะไปเกี่ยมคอกเกี่ยมเครื่องแต่ว่ากินข้าวกินน้ำกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยอ่ากะจะเอากะเปไผกะเปมันเนาะอืมโอ้เขาลำกองเป็นแล้วลูกเอ้ยอ่าอ่าอืมอ่าโดยโดยอืมแน่สร้างเน็บละเด้งามละเด้เนาะนี่ถือว่าอ่าให้ทางแม่เนาะอ่าทางอีแม่เพิ่นเป็นคนที่เบิ่งให้พี่น้องเอ้ยแต่งอยู่ครัวกินให้แล้วก็จังซี่แหละนี่คือกับลูกกับเต้าแท้ๆนะพี่น้องอยู่ห้องอยู่เฮือนเออ <laughs> งามแล้วเนาะ
กระเปยงดิ
กะเป้ยงได้ยง
เอามาบ่เนาะ
เออ
อยู่หน้ากล้อง
เอา
เอาไป
โอ้อยู่ในรถรถซำอ่าให้อันทางน้องชายพาอ่าน้องนกไปไปกวดทองพี่น้องเอ้ยเพอมันจะได้แบ่งเวียกกันอ่าบ่าวบุญนำจะได้เอาไปเอาลูกๆไปส่งโรงเรียนอ่าให้พอดีน้องชายเพิ่นมายาม
เออใส่ถุงยางไปเนาะลูกเนาะ
เออใส่ถุงยางไปก่อนเนาะลูกเนาะเอาปึ้มกับบิ๊กเนาะลูกเนาะอ่าโอ้ลืมเด้อว่าแน่ลูกลงรถแล้วบ่เอามาเด้พอเมื่อวานออกจากบ้านพอต้องเรื่องมาก็เลยมาอ่าเอาไว้อยู่ในรถพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ลูกอันนี้นะเป็นสะไดอันนี้คือบ่เฮ็ดเด้
เอาแม่ขนมหน่อย
เอออยากขนมเออเดี๋ยวๆเอาเฮาไปนี่เฮาไปแวะซื้อลูกเออเอาลูกเอาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอันนี้ให้น้องได้ลูกอ่ะอีพ่อบ่มีมือนี่เฮ็ดขึ้น
จ้ำเหี่ยจ้ำนะเอากระเปละหันหาอันยงก้อนละล้านอันหายจะนี่นี่ถ้าล้านเป็นแม่หญิงเด้อ
อืม
เออทีนี้เฮ็ดหัน
อืมอืม
เฮ็ดยงหายบ่คือ
เออแม่นแหละเนาะโอ้เครื่องเครื่องอยู่รถพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ได้ค่ะ
เอา บ่ได้เนี่ย
โอ้
น่าได้แล้วช่วยเหลือกันเนาะ
เอาเก็บก่อนเอาเก็บชะนี้เด้อเออเฮายงปีก่อน
อืม
เออทีนี้เก็บหันไว้
พึ่งเลย
เออคุณย่าไปเอาก่อน
มื้อนี้พ่อพาพาย่างไปเนาะพาย่างไปส่ง
พ่อ
ไอออดเด้ไอออดเฮ็ดซะได้
เดี๋ยวท่านสิไปขายแม่นำ
เออ
รถยาวไอ้ซ้อนไป
ไปค่ายเออแสดงอีแม่พักพักโรงเรียนมื้อนี้น่ะ
เออแม่ก็ ไปแล้วที่พอเพิ่น
อ๋ออ่าไปสั่นอีพ่อสิไปส่งเนาะลูกเนาะจะพร้อมกันแล้วบ่ไปต่อไปก็มีแต่ไปซื้อขนมกันพี่น้องเอ้ยเนาะโดย
เอาอันขนมเฮาบ่แม่นอย่างนั้นนี่
เออเบิ่งดู
เออขนมคาราบาว
เบิ่งลูกคันอืมเอาเอาเพิ่มโอ้ยย่าเพิ่นเอาเพิ่มให้พี่น้องเอ้ยอืม
เด้อ
นะ
ขนมนี่
เออเออ อันนี้มันของกินแม่เอาแบ่ง
โอ้กินตัวนี้
เออ
โอ้เออสิไปซื้อเอออันนี้ใครนะเอามือน่ะดิ
โอ้พี่น่ะอันนี้ก็แม่นลูกประหยัดเงินประหยัดคำไปเนาะอันนี้ก็แม่นเงิน
เอออ่ะ
ขนมเหมือนกันเฮาไปซื้อก็ซื้อนั่นนี่แหละลูกเอ้ย
อ่ะ
มาเอ
เอามือได้ละเอาอ่ะ
อ
เอาตัวนี้
เอออืม
อ่า อ่า
เอาตัวนี้อืมสัก
เลยนี่
อืมเอาสองอันเลยเออเอาไป
<laughs> เออ
ที่เราเอาตัวนี้เราได้สองอันไป
เออ ไปฮิตฮิตอันนั้นได้ลูกฮิตได้เด้อเนี่ยปุ่มก็เข้าแล้วเนาะเอ้ย
ไปไปซักเสื้อผ้าเขาน้ำ
ไปเปเลยบัดนี้ไอดีออสสิไปดีแม่เนาะ
เดี๋ยวไปซักน้ำ
เราสิไปนำผู้ใดอันไอ้ไม้ไปส่ง
เออบัดซื้อได้กันอ่ะแม่ยังบ่ทันได้เว
อ๋อ
จะนะ
เสร็จแล้วไอออดอันไอออดสิไปขายนำอีแม่เนอะเออเออ
บ่เว้านำโดย
เอาไปก็แล้วถ้าไปนำลูกก็ได้ลูกก็เลยลูกก็เลยสิไปลูกก็ได้ไปเซินเด้
ไป
อืมลูกก็เลยได้ไปเซิน
เออสั่นสั่นก็ได้เบิ่งตัวจริง
อืม
ลูกไป
เนาะไปส่งส่งลูกๆก่อนเนาะ
ส่งแล้วแล้ว แล้วมื้อนี้จะไปได้ให้นกให้ทานเนาะเพราะว่าแม่บ่ได้อยู่เนาะ
โอ้อืมแม่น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 
เอาไปแต่เฮา
หน่อยเพราะว่าคันไปหมดก็บ่มีผู้ใดเบิ่งจุดเด็กน้อยเด้
เออไปได้หน่อยเด้อ
อืมไปพี่น้องเอ้ยเนาะเดินทางกันไปต่อ <laughs> ไปโรงเรียนแล้วเออเถอะเอ้ยจอมย่างไวโพดเนาะเฮ้ยลูกเฮาย่างทางนี้บ่มอมอก็ย่างทางนี้ออกนี่
ถือดอกย่างกันหน่อย
อ่าไปเจะจะพาเพิ่นเฮียนไปทางทางลัดพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทางนี้เขาเจ้าจัดงานบุญพี่น้องเอ้ย
อันนี้มันไป
เออมันไกลลูกนี่พอมีสองทางเนาะทางนี้ก็คือเข้าทางวัดแล้วก็โค้งไปทางพุ่นพี่น้อง อันนี้ก็คือลัดนี้ออกไปโรงเรียนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าแล้วก็จะซ่อนเพิ่นไปมาทางนี้เพราะว่ามันรถบ่หลายพี่น้องทางนี้เนาะอันนี้เป็นเส้นนอกเมื่อกี้เป็นเส้นในอ้าวลูกเต้าย่างไว้เด้อเด้อย่างไว้เด้อเด้อ <laughs> ลูกจอมย่างซาเด้อว่าท่าน้องเด้อว่า <laughs> เบิ่งอีพ่ออยู่ข้างหน้าเบิ่งกันเด้อให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งข้างหน้ากันเด้อนี่เอ้ยมองเห็นแล้ว <laughs> เออน่าฮักเด้อพี่น้องเอ้ยอ่าเก่งๆถือว่าเนาะพี่น้องเอ้ยคือว่าจะจะเอาให้ขี่รถขี่บ่ได้เนาะมื้อนี้มันมื้อบุญเนาะหลายคนอืมก็เลยอ่าหักษาเอาแล้วแล่นไว้เด้อคนล่าสุดเด้อคนน้อยเด้อนี่นี่นี่
ขึ้นว่าแต่
อันนี้ทางใหม่เนาะลุงเนาะสบายเนาะเออสบายทางใหม่อืม
ดุดดุดดุด
<coughs> โดยรถรถขุดลูก
ดุดดุด
อ่า
รถรถ
วันเสาร์วันอาทิตย์วันเสาร์วัน วันเสาร์วันอาทิตย์กลับไปยามไปยามเมลี่อ่าโอ้ยมึ
ถึงกับอีก
<laughs> โอ้บ่แม่นถือเกิบของตัวเองซ้ำเนาะเออบ่แม่นตัวนี้บ่เข้าได้อตัวนี้ฮอตวัดคือเก่านะเห็นบ่เมื่อกี้จะโค้งนะนี่พี่น้องเอ้ยเนาะมาออกทางนี้อ่าทางนี้เป็นทางเขาเจ้าปรับใหม่สบายสบายเนาะลูกเนาะเย็นดีแน่ลูกวิธีย่างนี่คันลูกเวลาลูกไปนี่ลูกลูกลูกต้องมาลูกต้องย่างแคบเบิ่งนี้เด้อแน่บ่ต้องย่างเบิ่งนั้นเด้อย่างเบิ่งขวาให้เด้อลูกแน่ตามกฎจราจรเนาะแน่เห็นบ่เด้อเออลูกต้องย่างเบิ่งนี้ แล้วบัดนี้เวลากลับเนาะเวลากลับเมืองเฮือนแล้วลูกต้องย่างเบิ่งนี้เด้อนี่ลูกย่างเบิ่งนี้กาพี่บ่บ่ย่างเบิ่งนี้ได้อลูกเด้อเราไปเฮียนไปทางนี้ ไปทางขวาเฮาจื้อไว้แต่ต้องทางขวาเด้อทางเบิ่งนี้เด้อเออเนี่ยย่างเรียบนั่นนี่แหละ แต่ว่าเดี๋ยวบ่ทันเรียบไล่ก็ได้ลูกนี่เอามาแบบนี้ก็ได้เอาซ้ำนี้ซ้ำนี้ก็ได้ สมมุติว่ากรณีบ่มีรถนั่นนี่เฮาก็ต้องย่างมาแนวนี้ก็ได้ โอ้สมมุติเราเห็นรถมาข้างหน้าเนาะเฮาก็ย่างรีบเข้าแคมนี้เออนั่นนี่เด้อลูกเด้อนี่จื้อบ่เอ้าสมมุติว่า สมมุติว่าย่างกลางย่างกลางย่างกลางอ่าสมมุติว่าเออสมมุติย่างเด้อสมมุติอีพ่อเป็นรถอีพ่อเนี่ยวืนมานั่นนี่ลูกกันพากันพี่เออไปพี่เออวืนนั่นนี่เออแล้วก็ย่างไป <laughs> นั่นนี่แหละ <laughs> ซ่อนกันคนละเทื่อละเทื่อน้อยเนาะพี่น้องเนาะขึ้นไปขึ้นมาก็อยากว่าเนาะอันนี้ก็คือเราต้องซ่อนทุกอย่างเนาะพี่น้องเพิ่นมาอยู่นำเฮาเด้อพี่น้องเอ้ยในห้องเรียนก็อยู่นี่แน่ในห้องเรียนพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้ไกลเนาะมอๆพี่น้องเอ้ยเพราะอันนี้เป็นเส้นเส้นเส้นอันบัดนี้มาทางนี้เด้อลูกเด้อสบายทางนี้นะมอๆอ่าจุดไฟ <laughs> นี่อันนี้จุดไฟนี่เนาะกองขี้เหงื่อลูกเอ้ยกองขี้เหงื่อนี่อ่า
ต้นคำที่มาก็
โดยต้นคำพี่มาเนี่ยอืม
คำมา
โดยอ่าแน่ฮอดโรงเรียนแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นบ่มอๆหนึ่งเนาะไกลๆโดยเออสบายเนาะลูกเนาะบัดนี้เนาะเออถ้าว่าย่างแท้ๆก็บ่เกินอ่าบ่เกินสองนาทีพี่น้องก็ฮอดโรงเรียนเนาะแต่ว่าบ่าวบุญนำจะสอนให้ลูกๆมาเส้นนี้เพราะเป็นเส้นนอกพี่น้องเพราะจะบ่มีรถเที่ยวเนาะจะมีแต่อ่าบรรดารถอ่าบ้านเฮานี่แหละส่วนหลายก็มีแต่รถนักเรียนเฮาอ่าคันว่าไปทางพุ่นแล้วจะมีรถทางอ่ารถธุรกิจทางออกตลาดทางไปเวียกไปงานพี่น้องเนาะอ่าเส้นนี้จะเส้นไปโรงเรียนโดยเฉพาะเลยเฮ้ยอายงงามงามโดย
มันนั่นที่รถ มาได้บ่
ได้ลูกพูนหมู่ก็มาพุ่นแล้วเนาะหมู่ก็มาพุ่นแล้วเนาะเมื่อบัดนั้นเออปีหน้าลูกปีหน้าเราอีพ่อสิซื้อรถที่ไฟฟ้าแต่ว่าบ่แม่นปีหน้าดอกขอแต่พวกลูกใหญ่ก่อนพวกลูกอ่าอ่าสร้างขับก่อนตอนนี้เราค่อยเรียนหนังสือก่อนยามมาแล้วอีพ่อสิซื้ออันเออยังอันนั้นได้ลูกยังมักบ้านเราบ่ได้ซื้อมักบ้านเด้อเนาะถือว่า
ก็ต้องแย่งคน
โดยพูนหมู่พุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นก็ถือว่าทางนี้หม้อพี่น้องเนาะก็ถือว่าอ่าใกล้ๆกันพี่น้องเอ้ยย่างกะบ่เกินสองนาทีก็คันตั้งย่างแล้วนี่ก็ย่างเล่นย่างลมกันไปสอนอ่ากฎจราจรให้ลูกๆอืมสอนหมดทุกแนวพี่น้องเนาะนับแต่การไปการมาการนอนการกินการใช้อิหยังต่างๆอุ้ยคนน้อยค่อยดีนะ <laughs> แต่สั่งมันเด้ เฮ้ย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 มาลูกบังอย่าถ่ายรูปยืนนี่อีพ่อถ่ายรูปได้ไหมยืนนี่เออเอายืนเป็นไอ้ให้พ่อได้เอาลูกลูกจอมมานี่ลูกมาจอมโรงเรียนละอีพ่อถ่ายรูปมาก่อนเอออ่าเด้ออีพ่อถ่ายรูปเด้อนี่เอาเบิ่งยืนดีๆเออโอเคหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองอืมกอดกันเลยลูกกอดกอดกอดน้องยงได้อ่าเอาเบิ่งเบิ่งกล้องเออหนึ่งสองอ่าไปไปนี่ไปโรงเรียนต่อเนาะพูนหมู่ไปฮอดพูนแล้วนี่ท่านผู้ชมเนาะอันนี้ก็คือวิถีชีวิตใหม่ของเด็กน้อยเผ่าตองเหลืองพี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวบุญนำจะเอาหัวประกันเลยว่าถึงจะเกิดหยังขึ้นก็จะให้อ่าทางลูกๆได้จบอ่าสามัญเนาะจบการศึกษาให้มีวิชาอาชีพติดตัวให้ได้เนาะใหญ่มานี่บ่าวบุญนำจะอ่าเริ่มเนาะถ้าว่าเขาเจ้าเขียนหนังสือเขียนได้อ่านเป็นแล้วบ่าวบุญนำจะตั้งซองให้แต่ละคนเพื่อจะเป็นอ่าแล้วก็จะสอนทุกอย่างพอเดี๋ยวนี้ก็จะเริ่มให้อ่าทุกคนได้จับกล้องรู้จักกันเว้าอืมโดยเฉพาะน้องเต้าก็จับกล้องได้แล้วเดี๋ยวนี้นะอ่าและน้องยงก็เป็นน้องจอมก็เป็นอ่าต่อไปก็คือว่าเขาเจ้าเรียนหนังสือได้แล้วก็บ่าวบุญนำก็จะอ่าตั้งช่อง YouTube ให้เนาะท่านผู้ชมเนาะเพื่อให้เขาเจ้าหารายได้โอ้ยลูกอย่าลิ้นลูกอย่าลิ้นลูกขี้ยานบ่บ่ต้องไปจับมันเด้อลูกเด้อไปสิละโอ้ไอ้จอมยังไวไว <laughs> ไอ้จอมเนาะเอออันนี้ได้ยังซ่าสาเนาะคือว่าน่ะค่อยเป็นค่อยไปจังซี่แหละพี่น้องซ่อนเขาเจ้าย่างพุ่นเบิ่งคันย่างพุ่นน่ะเฮ้ยเฮ้ย เป็นภาพที่ประทับใจเนาะมื้อนี้เป็นอ่าวันที่ยี่สิบสองพี่น้องเนาะยี่สิบสองเดือนหนึ่งปีสองพันยี่สิบสี่พี่น้องเนาะซึ่งเป็นวันจันทร์อ่าเด็กน้อยพากันมาเข้าโรงเรียนนี่คันว่ามาเส้นนั้นจะออกเส้นนี้พี่น้องเอ้ยเนาะจะออกเส้นนี้อ่าอันนี้จะเป็นโรงเรียนมัธยมเนาะอ่าโรงเรียนมัธยมเพราะว่าบ้านนี้จะมีมัธยมแล้วก็ประถมแล้วก็อนุบาลครบเลยพี่น้องเนาะอ่ามัธยมแต่ว่าฮอดแต่มสี่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ฮอดมเจ็ด <coughs> อุ้ย <laughs> ไอ้ลูกเต้ายังไว้เด้อลูกเอ๊ะแจกขนมแล้วฮอดโรงเรียนกันวะอ่าเอออันนี้ทางรถจกดุดลูกอ่าโดยไปอู้คนน้อยค่อยนี่นะ <laughs> อุ้ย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  <laughs> อย่ายุ่งกันลูกอย่าล้มเด้ออย่าล้มเด้อ
พอยังไม่ใจ
อ่า
ยากจอบ
อย่าจอมนี่อันนี้โรงเรียนจอมฮอดโรงเรียนแล้ว
พอยังเนียนเป้าอยู่อย่า
โดยโดยบัดไอ้พ่อไปส่งลูก
ต้องเรียนเด้อ
บ่มันยังอยู่ใกล้มารถลูกบ่เป็นหยังยังอยู่ใกล้เออนี่เข้าไปเลยนี่เนาะอันนี้คือห้องโรงเรียนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโรงเรียนประถมศึกษาอ่าประถมศึกษาสมบูรณ์บ้านกลางพี่น้องเอ้ยลูกเขาเข้านี่ก่อนไปส่งเอื้อยก่อนแล้วอีพ่อไปส่งไปเขาเข้าไปส่งเอื้อยก่อนไปแล้วแล้วอีพ่อไปส่งลูกนี่โอ้โมมาฮอดโรงเรียนแล้วเนาะโอนฮอดโรงเรียนแล้วเด้หาจังได๋อีพ่อพาไปตัดผมอีพ่อก็บ่ได้ตัดพี่น้องมาเมื่อวานนี่ค่ำโพดเนาะอ่าเห็นบ่เอาหมู่ครูเพิ่นพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นเนาะพุ่น
เอ๊ะนี่บ่
อ้ยอ <laughs> นี่บ่เออเพิ่นหมู่ครูเพิ่นก็เริ่มทยอยมาหากันเนาะอ่าไปเนาะมาส่งฮอดห้องห้ำห้องเรียนเพิ่นแล้วอ่าห้องนี้ลูกโอเคโอ้มืดกระดออ่าเอาไข่ตู้เด้อเด้อทานไข่ตู้เด้อเนาะนี่ท่านผู้ชมเพิ่นหมู่ครูเพิ่นก็มาหึมละอ่าพากันไข่ปองเอี่ยมให้เด้อไข่ปองเอี่ยมให้เด้อเด้อไอ้จอมไอ้เอ่อหมู่จอมกับหมู่ยงมาแล้วอืมนี่เนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ไข่ตู้ก็จะอ่าห้องแล้วเนาะบัดนี้เย้บ่นั่งกันจื้อละเด้เออบ่เห็นกันโดนเติบแล้วเนาะอันนี้อยู่ปหยังเหรอปหนึ่งเนี่ยปสี่แล้วโอ้เขียนอันเขียนได้หมดแล้วเนาะ <laughs> นั่งจอมนี่มีหยังได้จอมจอมมีหยังได้จอมนะ
จอ
ตัวจอ
อตมอ
ถูกต้องตบมือสมเสยน้องแด้เก่งๆเนาะถือว่าเก่งผ่านแล้วลูกก็มีมื้อนึงแน่อันนี้อันน้องไปลมก่อนเบิ่งเบิ่งเอาน้องได้เด้อน้องไปลมบ่ละบ่อ่าแบบว่าเพิ่นย่างแล้วลมพี่น้องเลยเนาะอืมอ่าใส่อันอันนั้นได้อันอายงได้เอออายงเอาไปเล่นน้ำมวยน้องเลยอ่ะลูกเด้ออีพ่อไปส่งอันอ่าน้องกันเด้อโอเคบ๊ายบายไปอันลูกอ่าไปบ้านเอียได้ไหมไปบ้านเอียได้ไปบ้านเอียได้ไปบ้านเอียได้ไปบ้านได้ปะไปอ่ะใส่อายงไปใส่ละเพิ่นไปเล่นใส่ละโอ้พุ่นพุ่นเล่นน้ำมู <laughs> ป้าดโถพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอยู่นำกันฮักกันเด้อมาสุคนเด้อเบิ่งเอาไปนี่เฮาเฮาเฮาย่างทางนี้ก็ได้ลูกเนาะทางนี้ก็น่าจะได้บ่โอ้บ่ได้ติเขาอัดติทางนี้น่ะเนาะบ่อัดเนอะโอ้ไปลูกเฮาย่างลัดทางนี้เลยเอาเด้อลูกเด้ออีพ่อไปส่งน้องกันเด้ออ่าจับมือเด้อ
แม่เต่า
อ้าวของลูกก็เลยอยู่ท่งอืมเอาสู้ๆเด้อ <laughs> อ่าจังซี่แหละอยู่น้ำหมู่น้ำคู่ก็ฮักแพงกันไปเด้อน้องเด้อฝากฟังนำเด้อเด้อเบิ่งน้องเบิ่งหมู่เด้อเด้ออืมหุ่น <laughs> ไปลูกเบิ่งเฮาไปหุ่นหอนน่ะไปไปเลยไปหุ่นย่างไปหุ่นลูกไปย่างไปซื้อเนาะไปส่งลูกสาวเต้าบัดนี้เฮ้ยอุ้ยอันนี้มันอะไรวะอุ้ยเว้นเว้นเว้นลูกเฮาบ่ต้องเหยียบเด้อเฮาต้องเว้นเออเอาข้อนี้ก็ได้เอออ่าเนาะจีละ
เย็น
โดย
เหม็น
เหม็นนี่เอออันนี้ก็คือไปส่งน้องเต้าบัดนี้น้องเอ้ยนี่
พอตู้แล้ว
เออใครตู้แล้วโดยไปเฮ้ยดีใจเด้อลูกเด้ออีพ่อฮักลูกเด้ออีพ่อฮักลูกหลายๆเด้อเห็นบ่ลูกก็ฮักพ่อคือกันว่าไหมลูกก็ฮักพ่อคือกันว่าไหมเว้าเป็นบ่คันว่าเป็นอีพ่อสิจี้ขนมหาไหมลูกก็ฮักพ่อคือกันว่าดูว่าดูว่าว่าให้ฟังให้ดีใจเด้อลูกก็ฮักพ่อคือกัน
ลูกก็ฮักคือกัน
โอเคไปไปเลยฮอดโรงเรียนเฮาจึงนั่นเนาะเออโรงเรียนนี่พ่อจึงป้องให้ลูก
รถจก
โดยโดยรถจกลูก
รถจกคุดหนึ่ง
โดย
รถเปิดที
โดยโอ้ยสงสัยมาผิดทางติลูกเขาเจ้าอัดตู้ติ <laughs> ได้ยกได้ยกข้ามกันแล้วนะนี่น่ะเนาะ โอ้เดี๋ยวยกข้ามกันแล้วเนี่ยมาผิดทางมานี่นะ <laughs> เดี๋ยวมาอีพ่อยกลูกมาเฮ้ยอีพ่อยกข้ามเห็นไหมนี่ข้ามแล้วเอออันอะปะปะลืมขนมอ่าโดย <laughs> อ่าฝากฟังลูกหลานเด้อโดยตาน้อยบายบายเด้อลูกเด้อบายบายอ่าโอเคมื้อแลงเจอกันลูกนี่จากสิ้นแล้วนะครับผู้ชมเนาะ
อาจารย์โซ่ไปที่ไปขายอัน
เออไปเนี่ย
รถกระบะมีรถมันลงมันก็ไป
เอออ่ะก็ไปนำกันเท่านี้ว่ะเออเออเออโดยก็ถือว่าไปงานงานเลี้ยงของอ่าอยู่ที่บ่อนพ่อเนาะอยู่ค่ายของพ่อบ่าวบุญนำพี่น้องเอ้ยเพิ่นอ่าจัดตั้งอ่างานเลี้ยงก็เลยว่าจะไปอ่าเดี๋ยวบ๊ายบายเพิ่นเฮ้ยพี่น้องเอ้ยเข้าห้องแล้วจนสิให้พี่น้องเอ้ยจนสิให้ดีใจฮะดีใจหลายโอ้ยดีใจเด้ลูกเอ้ยน้ำตาจนสิออกพี่น้องเอ้ยเนาะดีออกดีใจกับลูกหลายสู้ๆนะลูกเด้อแข็งแรงลูกเอ้ยเพราะว่าได้มาก่อนหมู่เด้เนาะอ่ะลูกเข้าไปนั่งโต๊ะเด้อลูกเด้ออีพ่อเมื่อก่อนเด้อบ๊ายบายเอาจังซั่นนะท่านผู้ชมเนาะว่ามากันน้ำตาจิตกพี่น้องเอ้ยเราบ่มานำก็จะได้ขออ่ากลับก่อนพี่น้องดีใจจนที่อ่าปากบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยจุลูกจุเต้าทุกคนได้เข้าห้ามโรงเรียนกันหมดละสาธุเนาะขอให้ยาสุมีสิ่งได้มาคว้างกันในการเข้าห้ามโรงเรียนของลูกของเต้าเด้อเนาะอ่ะอ่ะถือว่าจังซั่นแหละพี่น้องเอ้ยคลิปนี้บ่าวนำเองก็จะขออ่าอำลาทุกท่านไปเพียงส่ำนี้เนาะอ่าอย่าลืมถ้าว่าท่านใดได้เบิ่งแล้วอยากมีน้ำจิตน้ำใจช่วยกันช่วยเหลือการศึกษาให้ลูกๆอ่าทั้งสามแล้วก็ให้พ่อตองเหลืองอ่าในครั้งนี้แล้วก็ตลอดไปเนาะก็อย่าลืมอ่าบ่าวบุญนำได้อ่าแปะเลขบัญชีอ่าเป็นธนาคารออมสินประเทศไทยเนาะช่วยกันคนละบาทคนละสองบาทคนละสิบคนละสาวพี่น้องเอ้ยเท่าใดก็เป็นน้ำจิตน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันพี่น้องเอ้ยเพื่อทุนการศึกษาของลูกๆหลานๆพี่น้องเนาะอ่าบ่แล้วแต่อ่า เอฟ ซี ทุกท่านนี่แหละที่ว่าได้เบิ่งได้แยงนับแต่ต้นจนปัจจุบันนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าถ้าบ่มี เอฟ ซี ถ้าบ่มีญาพ่อย่าแม่ทุกท่านก็คือสิบ่มีมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอ่าผลงานของอ่าที่เขาเจ้าอ่ามาฮอดมื้อนี้ก็เป็นผลงานของอ่า เอฟ ซี ของญาพ่อย่าแม่ของบ่าวบุญนำเมิดสุขุสุคนล่ะพี่น้องเนาะนะอย่าลืมเด้อช่วยกันคนละบาทคนละสิบคนละสาวพี่น้องเอ้ยอ่าบ่ว่าเนาะน้อยหรือหลายอ่าบ่าวบุญนำยินดีอ่าต้อนรับขอนำเป็นสะพานบุญมาฮอดจอดถึงลูกๆหลานๆชาวเผ่าตองเหลืองกันหมดทุกคนเนาะนี่มานี้ก็ลูกจอมอีพ่อเมื่อกันเด้ออายองอีพ่อเมื่อกันบ๊ายบายแล้วมื้อแลงเจอกันเนาะอ่าจังสันเนาะท่านผู้ชมเนาะถือว่าคลิปนี้บ่าวบุญนำเองก็จะขอลาทุกท่านไปเพียงส่ำนี้แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บ่าวบุญนำขอกล่าวคำว่าสบายดี